แต่ถามว่าทำได้ดีกว่านี้ไหม แบบขี้โกงได้ไหมได้ ใส่ยาให้ลำไส้มันบิด เพื่อที่จะขี้จะได้ออกมาเยอะ ตูดจะได้มันแผลบๆแต่ว่ามันก็ผิดจรรยาบรรณเราไม่ทำนะ ตอนนี้ก็คือไม่มียาทานกินเข้าไปเลยไม่มีผลต่อระบบลำไส้ เพราะว่าเหมือนคุณกินผัก1ซอง เท่ากับคุณทานผัก1กิโล นะถ้าลำไส้คุณสะอาด โอเค ทุกอย่างดีหมด นะร่างกายมันต้องขับของเสีย ออกจากร่างกาย แล้วคุณว่าระหว่าง ขับออกจากเหงื่อ กับขี้ออกจากดากเนี่ย อันไหนมันจะออกเร็วไวกว่ากัน นะคือหลักการง่ายๆเลยสมมติว่าคุณร่างกายข้างในสกปรกขับออกมาเหงื่อมันจะมีกลิ่นตัวกลิ่นเหงื่อกลิ่นนู่นกลิ่นนี่มันจะตัวเหม็นถูกปะแต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณเอาออกทางดาก แล้วออกได้เยอะด้วย เข้าใจ เพราะฉะนั้นคนที่มีกลิ่นปากกลิ่นตัวผมมันก็จะลดลงไปเพราะว่าเอาออก หลายๆคนบอกว่าฉันขี้ทุกวันขี้ทุกวันแล้วไง มันไม่ได้แปลว่าคุณล้างลำไส้นะเว้ย นะ ถ้าเมื่อก่อนคุณขี้ก้อนใหญ่เดี๋ยวนี้ขี้ก้อนเล็กๆก็แสดงว่า ลำไส้คุณเริ่มตีบตันแล้ว เข้าใจ สุขภาพดีต้องขี้ก้อนใหญ่ สีเหลืองๆถ้าคุณยังมีขี้สีดำอยู่แดกด่วน ของจริงคือต้องสีเหลืองลอยน้ำถ้ามันไม่ลอยน้ำแสดงว่า ในร่างกายคุณมีสารพิษเยอะ ต้องเอามันออก แล้วก็ทานได้ทุกวันไม่มีอันตรายอะไรเด็กก็ทานได้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทานได้คนแก่คนเฒ่าที่มีระบบ เขาเรียกว่าลำไส้ไม่ค่อยดีเนี่ยกินก็ไปเถอะ โอเคอย่างตัวเนี้ยวิตามินซีเนี่ย1ซองไม่ต้องไปแดกอันอื่นแล้วนะแดกอันนี้ซองหนึ่งเนี่ยเทียบกับวิตามินซี 25,000 มิลลิกรัม กินคู่กับบัลโลเซ่ ผิวจะดีแต่ทั้งหมด ทุกสิ่งอย่างก่อนที่จะเริ่มกินอาหารเสริม เอาขี้ออกก่อน นะไปเอาออกก่อนไปทำดูนะ น้ำเท่านี้เลยนะเย็นๆเลยนะแล้วก็เทประมาณเท่านี้นะ3ซอง นะ3ซอง เอาแล้วมึงตอนเช้าตื่นมาแล้วขี้แล้ว ก็ก้มดูปกติ ก้มดูขี้ปกติ แล้วทีนี้มันก็ขี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ไหลไปนะทีนี้ มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น คือตกใจแบบ ขี้แม่งจะแทงตูดตัวเองอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันออกเยอะมาก มันออกเยอะมากทุกคนนะ สีนี่แบบไม่ต้องบุไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นลองดูเนี่ยคืนนี้เนี่ยลองดู3ซอง ประมาณน้ำประมาณต้องเต็มเลยนะต้องเต็มเลยนะประมาณนี้ รับรอง นะเดินออกมาจากน้ำตัวปิวแน่นอน ลองดูลองดูเพราะว่าลองแล้ว นะเอาจนมันจริงๆเราควรล้างลำไส้ นะทุกๆ1อาทิตย์นะ หรือวันไหนที่เรากินมื้อหนักๆเนี่ยเอาออกคือคุณรู้ไหมว่าในร่าง น้ำย่อยของมนุษย์เนี่ย หมากฝรั่ง24 ชั่วหมากฝรั่งแม่งย่อยไม่ได้แดกเข้าไปยังไงออกมาอย่างนั้นนะใบมีดโกน5 นาทีละลายหายใบมีดโกนนะ แต่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อสัตว์ต่างๆ24 ชั่วโมง แล้วคุณลองคิดดูว่า เราแดกวันหนึ่ง3 มื้อมันจะไปย่อยทันได้ยังไงวะ มันย่อยไม่ทัน นี่เป็นสาเหตุของคนเป็นสิว โอ้เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นสิวเยอะมาก อยากรู้ไหมทำไมเป็นสิวเยอะอยากรู้ไหม ไอ้พวกที่เป็นสิวเยอะเนี่ยไอ้ หนึ่ง แม่งไม่เคี้ยวข้าว ไม่เคี้ยวข้าว ไม่เคี้ยวข้าวเคี้ยวอะไรไม่ละเอียดพอเคี้ยวไม่ละเอียดปุ๊บ นะแดกเข้าไปแล้วมันไม่ย่อยแล้วมันไปหมักหมมอยู่ข้างในเอาแล้วมึง ขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นตัวตามตัว ลำไส้คุณมันก็เหมือนซิงค์ล้างจาน คุณไปดู ซิงค์ล้างจานที่มันมีแต่คราบสกปรก ล้างทุกวันแต่ไม่ใช่ว่าข้างในมันจะไม่มีคราบนะ เพราะฉะนั้นมาดูแลสุขภาพเอาของเสียออก นะแล้วก็ไม่ได้มี ผลอะไรต่อระบบลำไส้เพราะว่าเหมือนเราทานผักเยอะ มันจะขับอาหารอัตโนมัตินะไม่มีใส่ยาบวดบิดไม่มี